ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ສອງຫັ້ງຢາກໃຫ້ເບິ່ງ ຂ້າພະເຈົ້າຊິມາແນະນຳກ່ຽວກັບວິທີການໜຶ້ງເຫຼົ້າໄຫ ຫຼືວ່າເຫຼົ້າຊາໄຕ້ແຂງຫົວຟັນຂອງພວກເຮົາ ເປັນແນວໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມ ສຳລັບວັດຖຸດິບເຮົາກໍຄືແກບເນາະ ແກບ ແລ້ວກໍມີເຂົ້າ ນີ້ແມ່ນຂັ້นตอนที่หนึ่ง เราต้องได้กะเกียมแกบใส่เป๋านี้ แล้วก็ท้องใส่ไหนั้น มันว่าได้จักไห หลังจากนั้นเอาแกบใส่เป๋านี้ แล้วก็ไปล้างด้วยน้ำสะอาด หลังจากที่ว่าเราอันท้องใส่ไหแล้ว กะเกียมแล้วเนาะว่าปริมาณมันสิส่ำเด้อ ใส่ไหมันจั่งพอดี หนึ่งไหบ่สองไหบ่ หลังจากนั้นเราท้องเรียบร้อยเนาะ เรามา ขั้นตอนนี้คือการต้าวเนาะ ต้าวแกบ ขั้นตอนนี้สำคัญหลาย หลายคนบ่ปฏิบัติขั้นตอนนี้คือบ่ต้าวแกบเนาะ เฮ็ดให้เหล้าออกมาเป็นรสชาติส้ม บ่แซ่บ บ่หวาน ถ้าเฮ็ดแบบนี้แล้วก็ถือว่าเรียบร้อยเด้อ แซ่บดี หวานหอม ล้างให้สะอาดเนาะ ล้างน้ำขุ่นน้ำไข่แกบให้มันออกให้หมด มันจั่งสะอาดแล้วมันบ่ส้มเนาะ เฮ็ดแบบนี้มันเฮ็ดให้ข้าวเปียนข้าวเม็ดน้อยหัวเปียนบ่อยู่นำแกบ เฮ็ดให้มันถือว่าเป็นขั้นตอนหม่า หม่าแกบ ขั้นตอนนี้คือหม่าแกบ เฮ็ดให้แกบอ่อน แล้วนึ่งมันก็สุกหมด ถ้าเราบ่บ่ต้าวแกบ มันเฮ็ดให้แกบมันยังลิบเนาะ เราเอาข้าวหม่าข้าวเปลือกมา ข้าวอันสานมาเสิร์ฟแล้วมานึ่งแล้วเฮ็ดให้มันบ่สุกเนาะ มันคือว่ามันบ่ได้หม่า คือว่ามันบ่ได้หม่าแกบ บ่ได้หม่าข้าวเปียนอยู่นำข้าวอยู่นำแกบนี้ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้คือขั้นตอนหม่าแกบ เฮ็ดให้เรานึ่งเหล้ามามันสุกดี แล้วก็แซ่บบ่ส้มเนาะ ขั้นตอนนี้ถือว่าเฮ็ดเหล้าแม่นสำคัญหลายขั้นตอนนี้ ถ้าไผบ่ต้าวแกบบ่ล้างแกบนี่เฮ็ดให้เหล้าส้มแน่นอน ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຕ່າວແກບແລ້ວ ແລ້ວເຮົາເອົາມາຍໍ ຍໍໃຫ້ນ້ຳມັນອອກໝົດເນາະ ຍໍໄວ້ຄືນໜຶ່ງ ມື້ອື່ນເຊົ້າຈັ່ງເອົາເຂົ້າມາເຊີ ແລ້ວກໍມາໜຶ້ງ ຫຼັງຈາກນັ້ນ ຖ້າເບິ່ງຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕ່າວແກບແລ້ວ ຍໍແກບຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຮົາມາໝ່າເຂົ້າ ໝ່າເຂົ້າປະມານกี่ถ้วย
ປະມານສິບປາຍ
ສິບປາຍถ้วยข้าวสาร แล้วมาเนาะ วางไว้หนึ่งคืน แล้วมื้ออื่นเช้าเราจั่งสินึ่ง ไหหนึ่งเสิร์ฟประมาณสามถ้วยข้าวสามโล ไหเหล้า ไหบ่เยอะปานใด สวัสดีตอนเช้า หลังจากที่เรามาแกบแล้วก็มาข้าวสารแล้วเนาะ ขั้นตอนนี้เราเอามาคนเสิร์น้ำเดียว คนข้าวสารกับแกบเสิร์น้ำเดียว เพื่อว่าจักหน่อยเราสิเสิร์หม้อเนาะ เสิร์หม้อนึ่ง เสิร์หม้อนึ่งนี้ นึ่งประมาณสี่สิบปลายนาที ตอนนี้คุณภรรยาของเรากำลังคนแกบแล้วก็ข้าวสารให้มันเข้ากัน สำเร็จแล้วเราคนให้มันเข้ากัน ขั้นตอนต่อไปคือเราเอามาเสิร์ฟแฟนอันนี้ เสิร์ฟแฟนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอาไปเสิร์ฟหม้อนึ่ง ຫຼັງຈາກເຮົາເຊີໝໍ້ໜຶ້ງແລ້ວປະມານ สี่สิบ นาที เราจึงมาเบิ่งนำกันว่ามันสุกแล้วบ่เนาะ หลังจากที่เรานึ่งประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ นาทีนี่แหละ ก็สุกแล้ว จากนั้นเราก็ปรุงลง หลังจากนึ่งสุกแล้วเรามาซายเอาไว้ให้มันเย็น หลังจากนั้นเราจึงมาเสิร์ฟแป้งเนาะ เราปะเอาไว้ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนั่นแหละให้มันเย็นดีแล้วจึงเราจึงมาเสิร์ฟแป้ง หลังจากที่เราปะไว้ให้มันเย็นประมาณ ห้าหก ชั่วโมงแล้วเนาะ ตอนนี้มันเย็นเรียบร้อย เราก็เอาหัวเชื้อ หัวเชื้อมาใส่ หัวเชื้อหรือว่าแป้งเหล้าเนาะ แป้งเหล้ามาเสิร์ฟ <coughs> หลังจากนั้นก็คนให้มันเข้ากัน หลังจากที่ว่าเราคนแป้งแล้วก็แกบเหล้าเนาะเข้ากันดีแล้วเรานี่ถึงขั้นตอนการอู้เหล้า อู้เหล้า เอาส่วนผสมทั้งหมดเนาะเสิร์ฟเป๋า โอ้ เอาฝา ฝาห่มปกเซอ ปะประมาณ อ่า สองคืน สองมื้อสองคืน หลังจากนั้นเราจึงมาเบิ่งนำเดียวว่า มันสิเป็นเหล้าไห่แซ่บแซ่บบ่